ในตลอดช่วงประวัติศาสตร์ของมนุษย์ สี่หมื่น รุ่นที่ผ่านมา มีดาวหางสว่างปรากฏเช่นนี้มาแล้วกว่า หนึ่งแสน ครั้ง สิ่งที่เราทำได้ก็มีแต่เพียงแค่เชยชมความงดงามของสวรรค์ด้วยความฉงน เราติดอยู่บนโลกใบนี้โดยปราศจากคำอธิบายใดๆในก่อนหน้า สิ่งที่เห็นจึงเป็นเหมือนเงาสะท้อนภายในจิตใจของมนุษย์ นั่นคือมลทินและความหวาดกลัวของพวกเราเอง และแล้วมิตรภาพระหว่างชายทั้งสองก็เริ่มขึ้น ซึ่งจะนำมาสู่การยกระดับทางความคิดของมนุษย์ไปแบบก้าวกระโดด นั่นคือการมาของไอแซก นิวตันและเอ็ดมันด์ แฮลลีย์ การผนึกกำลังของพวกเขาทั้งสองคนจะปลดปล่อยพวกเราออกไปจากพันธนาการที่แสนยาวนานบนโลกใบเล็กๆแห่งนี้ ไปสู่อิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ ในปีคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบสี่ มีดาวหางปริศนาดวงหนึ่งมาเยือนโลก การมาของมันทำให้ชาวยุโรปหวาดผวา หลายๆคนเชื่อว่าสิ่งนี้ได้นำพาโรคระบาดครั้งใหญ่และมหาอัคคีภัยมาสู่ลอนดอนในช่วงสองปีให้หลัง ในตลอด สิบแปด เดือนที่เกิดโรคระบาด เชื้อแบคทีเรียได้ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า หนึ่งแสน คน หรือเกือบ หนึ่งในสี่ ของประชากรที่อาศัยอยู่ในลอนดอน จนเกิดโวหารอันเลื่องชื่อ ซึ่งพรรณนาถึงการมาของดาวหางดวงนี้เอาไว้ดังนี้ หรือสรุปก็คือ ดาวหางนี้ได้นำพาเคราะห์ร้ายมาสู่มวลมนุษย์ และก่อให้เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ต่อระบบต่างๆ ตั้งแต่การสูญสิ้นของเชื้อสายกษัตริย์ โรคร้ายระบาด สงคราม ความอดอยาก และกบฏที่เกิดขึ้นทั่วทุกสารทิศ รวมถึงภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ แต่สำหรับเด็กชายคนหนึ่งที่ชื่อเอ็ดมันด์ แฮลลีย์ ดาวหางกลับเป็นสิ่งที่สวยงามชวนให้หลงไหลเหมือนกับพวกเราทุกคนในตอนนี้ แต่ที่โชคดีกว่าก็คือเขามีพ่อซึ่งเป็นผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูเขาทุกอย่างเพื่อหล่อเลี้ยงในสิ่งที่เขาอยากรู้ โดยการจัดซื้ออุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ที่ดีที่สุดในยุคนั้นมาให้เขาทดลองได้ใช้อยู่เสมอ หรือแม้กระทั่งออกทุนให้สำหรับการสำรวจของเขาไปในทุกที่เพื่อบรรลุการสร้างแผนที่ดาวทางซีกโลกใต้ให้ได้อย่างมีความแม่นยำที่สุดเป็นครั้งแรก เอ็ดมันด์ แฮลลีย์เดินทางออกมาจากออกซฟอร์ดขณะที่เขามีอายุเพียง ยี่สิบ ปี ก่อนจะแล่นเรือไปยังเซนต์เฮเลนาในปี หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ซึ่งเป็นเกาะที่โดดเดี่ยวท่ามกลางมหาสมุทรนอกชายฝั่งแอฟริกาตะวันตก เขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นเป็นเวลา สิบสอง เดือน ท่ามกลางสภาพอากาศที่แปรปรวน จนในที่สุดก็สามารถร่างแผนที่ดาวทางซีกโลกใต้ได้ทั้งหมด บัดนี้เรื่องราวของเหล่าวีรบุรุษกรีกโบราณได้รับการสานต่อแล้ว และเพิ่มเติมขึ้นเป็นกลุ่มของดวงดาวต่างๆ เช่นกลุ่มดาวนกทูแคน กลุ่มดาววงเวียน และกลุ่มดาวนกปักษาสวรรค์เป็นต้น ครั้งเมื่อแฮร์รี่เดินทางกลับมาที่บ้าน เข้ามาพร้อมกับแผนที่ท้องฟ้าในอีกครึ่งที่เหลือ ผลงานของเขานั้นสร้างความรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง และในตอนนี้นักสำรวจและพ่อค้าก็สามารถเดินเรือโดยใช้แผนที่ดวงดาวนี้มาช่วยในการนำทางได้แล้ว ขณะเดียวกันราชสมาคมแห่งลอนดอน ซึ่งเป็นสมาคมนักปราชญ์ทางด้านวิทยาศาสตร์ธรรมชาติที่ก่อตั้งขึ้นในก่อนหน้านี้ในปีคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ก็ได้สรุปหัวใจของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ขึ้นมาสั้นๆ ในภาษาละตินว่า จงเห็นด้วยตาของตัวเอง หรือในอีกคำกล่าวว่า Question Authority ที่สื่อให้เห็นถึงพลังอำนาจของคำถาม และแผนที่ดาวของแฮร์รี่นี้ก็เป็นที่ดึงดูดใจต่อราชสมาคมเป็นอย่างดี ผลงานของเขายังคงถูกเก็บรักษาไว้ที่นั่น ในขณะที่ภาพวาดเหมือนของโรเบิร์ตฮุกกลับไม่มีอยู่ให้เห็นเลย ข้อมูลที่เรามีอยู่ในตอนนี้จึงมีแต่เพียงคำกล่าวขานถึงรูปลักษณ์ของเขาเท่านั้น และค่อนข้างไปในด้านลบเสียด้วย เช่นเขาเป็นพวกที่ผอมแห้ง หลังโก่ง และอัปลักษณ์ อย่างไรก็ตามถ้าเทียบแล้วโรเบิร์ตฮุกก็ยังคงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีผลงานสร้างสรรค์มากที่สุดคนหนึ่งในยุคของเขาเลย ในลอนดอนเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง และมีแต่คนอยากเข้าหา อุปนิสัยของเขาคือเขาเป็นคนที่ใฝ่รู้อย่างไม่รู้จักพอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆก็ตาม สิ่งที่ฮุกค้นพบนั้นได้เปลี่ยนมุมมองของเราต่อโลกใบนี้ไปอย่างมากเลยทีเดียว เช่นในเรื่องของการค้นพบจักรวาลขนาดเล็กจิ๋วที่เขาตั้งชื่อให้ว่าเซลล์ ซึ่งเป็นคำในภาษาละตินที่มีความหมายว่าห้องขนาดเล็ก ฮุกค้นพบโครงสร้างของเซลล์เป็นครั้งแรกจากชิ้นส่วนของไม้ก๊อกผ่านกล้องจุลทรรศน์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้น ไม่เพียงแค่นั้นเขายังได้คาดการณ์ทิศทางในสิ่งมีชีวิตที่มีวิวัฒนาการไปตามทฤษฎีของชาลส์ดาร์วินในอีกเกือบสองร้อยปีให้หลังอีกด้วย และฮุกยังได้ปรับปรุงกล้องโทรทัศน์จนสามารถส่องไปได้ไกลมากขึ้น พร้อมกับได้วาดรูปวัตถุทางดาราศาสตร์ต่างๆขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นวงแหวนของดาวเสาร์ หรือพื้นผิวของดวงจันทร์ที่ในทุกวันนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าผลงานของเขานั้นแม่นยำเพียงใด หลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ลอนดอนครั้งใหญ่ในปีคศหนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ฮุกก็ได้ร่วมมือกับสถาปนิกคริสโตเฟอร์เรนเพื่อออกแบบผังเมืองใหม่ทั้งหมด ในตลอดชั่วอายุ ฮุกเป็นนักทดลองที่ยอดเยี่ยม เขาได้ศึกษาม้วนสปริงจนนำมาสู่การค้นพบกฎแห่งความยืดหยุ่น หรือเป็นที่รู้จักกันในทุกวันนี้ว่ากฎของฮุก เขาได้ออกแบบปั๊มลมที่สมบูรณ์ขึ้นมา ที่ว่ากันว่าในยุคนั้นคือสุดยอดของเทคโนโลยีขั้นสูงเลยทีเดียว ทำให้เขาพิสูจน์ได้ว่าเสียงก็คือการสั่นสะเทือนที่ไม่สามารถเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นสุญญากาศได้ และสิ่งมีชีวิตก็จะตายเมื่ออยู่ในสภาวะที่ไร้อากาศเช่นนี้ มีเรื่องสั้นเกี่ยวกับฮุกอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นที่ฮือฮากันไม่เบาในยุคนั้น ก็คือการทดลองเกี่ยวกับสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขาได้รับมาจากล็อบน็อกซ์ซึ่งเป็นสหายที่ใกล้ชิดของเขา น็อกซ์นั้นเป็นนักเขียนและเป็นกัปตันเรือให้กับบริษัทอินเดียตะวันออก และทุกครั้งที่เขากลับมาจากการเดินทาง เขาก็มักจะมอบสิ่งแปลกใหม่มาให้กับฮุก ในทางกลับกัน ฮุกก็มักจะพาน็อกซ์ไปเดินเล่นอยู่แถวย่านร้านกาแฟ เพื่อหาช็อกโกแลตและยาสูบมาดื่มด่ำกันอยู่เสมอ มีอยู่ครั้งหนึ่ง น็อกซ์ได้เซอร์ไพรส์ของพิเศษมาให้กับฮุก มันคือตัวอย่างของสมุนไพรประหลาด เมื่อเสพเข้าไปแล้วจะทำให้รู้สึกมึนงง เขาเรียกสิ่งนี้ว่า ป่านอินเดีย หรือบัง และส่วนใหญ่ก็ยังไม่เป็นที่รู้จักกันในยุโรป ซึ่งปัจจุบันเป็นที่รู้จักกันในชื่อ กัญชา หลังจากฮุกได้ทำการทดลองกับตัวอย่างสมุนไพรนี้อยู่สักพักหนึ่ง ในปีคศหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเก้า เขาจึงนำเสนอเรื่องนี้ต่อราชสมาคม เพื่อให้คำอธิบายเกี่ยวกับกัญชานี้ขึ้นเป็นครั้งแรกในอังกฤษ เขาบอกว่าสมุนไพรนี้มีคุณสมบัติในเรื่องของการรักษา ซึ่งเห็นได้จากการทดลองกับตัวเองอยู่บ่อยครั้งของน็อกซ์ ผลก็คือทำให้เขาปราศจากความกลัว และมีแต่เสียงหัวเราะ โดยภาพรวมแล้ว โรเบิร์ต ฮุก คือนักปรัชญาธรรมชาติ สถาปนิก และผู้รอบรู้ที่มีส่วนสำคัญอย่างมากต่อการปฏิวัติวงการวิทยาศาสตร์ในช่วงต้น ไม่แพ้ไอแซก นิวตันเลยทีเดียว สำหรับในอังกฤษแล้ว กาแฟ คือเครื่องยาทางเลือกในลำดับต้นของคนในยุคศตวรรษที่ สิบเจ็ด จึงทำให้ร้านกาแฟเติบโตและแพร่หลายเป็นอย่างมากในกรุงลอนดอน และสถานที่แห่งนี้ก็กลายเป็นแหล่งรวมกลุ่มกันของผู้คนที่ต้องการมารับข่าวสารใหม่ๆ หรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ร้านกาแฟคือโอเอซิสแห่งความเท่าเทียมกัน ทุกเรื่องที่ไม่มีทางออก มักถูกนำมาถกเถียงกันอยู่ภายในพื้นที่แห่งนี้ ถ้าเทียบแล้วก็เหมือนกับเป็นเว็บพันทิปในยุคนี้ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนสามารถตั้งกระทู้ถามในห้องต่าง และจะมีคนมาช่วยตอบ ในสถานที่เต็มไปด้วยบรรยากาศของคาเฟอีนเช่นนี้ แฮร์รี่ ฮุก และคริสโตเฟอร์ เรน ก็เคยได้เข้ามาร่วมถกปัญหาในเรื่องความลึกลับของธรรมชาติมาแล้ว อย่างเช่นเรื่องยอดฮิตในยุคนั้นที่ว่า ทำไมดาวเคราะห์ถึงเคลื่อนที่ได้ แม้ว่าเมื่อกว่า แปดสิบ ปีก่อนหน้านั้น โยฮันเนส เคปเลอร์ จะสามารถไขความลับการเคลื่อนที่ของดาวเคราะห์ในรูปแบบวงรีรอบดวงอาทิตย์ได้แล้วก็ตาม ซึ่งหักล้างความเชื่อแต่เดิมที่ว่าดาวเคราะห์โคจรเป็นวงกลมที่สมบูรณ์ โดยเคปเลอร์แสดงให้เห็นว่ายิ่งดาวเคราะห์เข้าใกล้กับดวงอาทิตย์มากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งเคลื่อนที่เร็วขึ้นเท่านั้น จนกลายมาเป็นที่มาของกฎเคปเลอร์ในภายหลัง แต่เขาก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่าทำไมดวงอาทิตย์ถึงสามารถส่งแรงที่มองไม่เห็นนี้ผ่านอวกาศได้โดยที่ไม่สัมผัสวัตถุ จึงเกิดคำถามต่อยอดขึ้นมาอีกว่า แล้วมันทำงานอย่างไร และจะมีกฎคณิตศาสตร์ที่เรียบง่ายมาอธิบายมันได้ไหม อย่างเช่นกฎแห่งความยืดหยุ่นของฮุก แม้แต่สถาปนิกผู้เก่งกล้าอย่างคริสโตเฟอร์ เรนก็ยังไม่อาจแก้ปัญหานี้ได้ และยอมรับว่ามันอยู่เหนือกว่าความรู้ความเข้าใจของเขา อีกทั้งเขายังเดิมพันไปว่า หากใครสามารถแก้โจทย์ปัญหานี้ได้ ผู้นั้นจะได้รับหนังสือเป็นมูลค่ากว่า สี่สิบ ชิลลิง ซึ่งในยุคปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย สี่สิบ ชิลลิง มีค่าเทียบเท่าได้กับ สองร้อยสิบสี่ ปอนด์ในปี สองพันสิบเจ็ด หรือตีเป็นเงินไทยราวๆ เก้าพันสี่ร้อย บาท อย่างไรก็ตามด้วยความรอบรู้ของฮุก เขาก็ตอบอย่างมั่นใจว่าหนังสือนี้จะต้องเป็นของเขาอย่างแน่นอน เพราะเขาได้คำนวณเอาไว้ทั้งหมดแล้ว เมื่อแฮร์รี่ได้ยินเช่นนั้น เขารู้สึกชอบใจขึ้นมาทันที และไม่รอช้าที่จะถามหาคำอธิบายจากฮุก แต่แล้วหลายเดือนผ่านไป ฮุกก็แพ้กับการเดิมพันในครั้งนี้ เพราะเขาไม่อาจให้คำตอบได้ว่า แรงที่ไปทำให้ดาวเคราะห์เคลื่อนที่นี้คืออะไร และมันทำงานอย่างไรด้วยสมการทางคณิตศาสตร์ อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เพราะหลายคนในยุคนั้นก็ไม่อาจแก้โจทย์ปัญหานี้ได้เช่นกัน แม้รอเบิร์ต ฮุกจะล้มเหลวในการให้คำอธิบาย แต่แฮร์รี่ก็ยังเชื่อมั่นอยู่ในใจว่าจะต้องมีใครสักคนที่ไหนสักแห่งที่สามารถแก้ปริศนานี้ได้ และเขาคนนั้นก็คือ ไอแซก นิวตัน ซึ่งจะเป็นเนื้อหาในตอนถัดไป